องคุลิมารได้เกิดในหมู่โรคดาวโจร เลยตั้งชื่อให้ตรงข้ามกับฤกษ์ดาวโจร โดยนามว่าอหิงสกกุมาร บิดาจึงให้อหิงสกกุมารไปร่ำเรียนวิชากับอาจารย์ทีสาปาโมกข์
ข้าชื่ออหิงสกะ ข้าขอถวายตัวเป็นศิษย์ต่อท่านอาจารย์
เจ้าอยากเป็นศิษย์ของข้างั้นหรือ งั้นเจ้าช่วยแสดงฝีมือให้ข้าเห็นหน่อย ข้าจะส่งลูกศิษย์ของข้าต่อกรกับเจ้า
ได้ขอรับท่านอาจารย์ เฮ้ย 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 เฮ้ย
พอแล้ว ข้าเห็นฝีมือเจ้าแล้ว งั้นข้าจะรับเจ้าเป็นลูกศิษย์ของข้า
ขอรับ อยู่ก่อน
ท่านมีอะไรหรือ
ข้าว่าเจ้าหิงสกามันชักเก่งมากไปแล้ว
ทำไม
ข้ามีแผนการอะไรบางอย่าง เจ้าคิดว่าไงล่ะ
ข้าก็เห็นด้วยเพราะข้าไม่ชอบมัน
งั้น ข้าว่าเราไปเป่าหัวท่านอาจารย์กันดีกว่า เจ้าคิดว่าไงล่ะ
ข้าเห็นด้วย ไปเลยดีกว่า
งั้นไป
พวกเจ้ามีอะไรล่ะ
ข้าได้ยินมาว่าเจ้าหิงสกะมันคิดจะล้มล้างอาจารย์
ใช่ครับท่านอาจารย์ ข้าได้ยินอย่างนั้นเช่นกัน
พวกเจ้าสองคนนี้บ้าไปแล้วหรือ ข้าเห็นอหิงสกะ ตั้งใจซ้อมทุกวันไม่เกียจคร้าน แล้วพวกเจ้าสองคนมากล่าวหาเขาว่าคิดจะล้มล้างข้าได้อย่างไร
ข้าไดีมันพูดว่ามันคิดจะล้มล้างอาจารย์เหมือนลูกศิษย์ล้มครู
ใช่ครับท่านอาจารย์
อืม ก็ได้ งั้นข้ามีแผน พวกเจ้าสองคนไปตามอหิงสกะมาพบข้า
ขอรับท่านอาจารย์
ขอรับท่านอาจารย์ เรียกข้ามีอะไรนะครับท่านอาจารย์
ข้ามีวิชาหนึ่งที่จะสอนให้เจ้า แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่ง
อะไรเลยครับท่านอาจารย์
เจ้าจงตัดนิ้วมาหนึ่งพันนิ้ว แล้วมาร้อยเป็นพวงมาลัยนำมาให้ข้า เจ้าตกลงหรือไม่
ครับท่านอาจารย์ เจ้าทำอะไรข้า ช่วยด้วยช่วยด้วยอย่าอย่าอย่าโอ้โอ้อย่าอย่าฮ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 ่า
หลังจากที่อหิงสกะได้ตัดนิ้วคนมามากมาย จนเป็นที่หวั่นกลัวของมหาชน และถูกขนานนามใหม่ว่าองคุลีมาร อันหมายถึงโจรที่ตัดนิ้วนั่นเอง
ฮ่าฮ่าฮ่าข้าตัดนิ้วครบเก้าร้อยเก้าสิบเก้านิ้วแล้วขาดเพียงนิ้วเดียว แม่
วันหนึ่งพระพุทธองค์ทรงทราบและหยั่งรู้ด้วยญาณว่าโจรนี้ยังมีทางจะโปรดได้ ก็เลยเสด็จผ่านหน้าองคุลีมาร
เจอแล้ว ท่านหยุดดีๆนะ ท่านหยุดดีๆนะ
ข้าหยุดแล้ว แต่เจ้าสิยังไม่หยุด
อยู่เลยท่าน ใครเห็นท่านเดินอยู่เลย
ข้าหยุดจากการละเว้นทำบาป
ในที่สุดพระพุทธองค์จึงตรัสสอน และองคุลิมารก็ได้บวชเป็นสาวก องคุลิมารได้นั่งทำสมาธิทุกวัน องคุลิมารได้ออกบิณฑบาต แต่เนื่องจากฆ่าคนไว้มาก ชาวบ้านต่างพากันขว้างก้อนหินใส่
องคุลีมาร
ไป
ออกไป ออก ออกไปไม่ต้องการ
ในเวลาต่อมา องคุลิมารได้ถือศีลจงเป็นพระผู้อรหันต์